สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีนะคะ วันนี้ที่ประเทศอังกฤษนะคะ รู้สึกว่าอากาศจะดีเป็นวันสุดท้ายของอาทิตย์นี้เลยก็ว่าได้นะคะ อีกวันสองวันนะคะ จะมีพายุฝนลมนะคะ รู้สึกว่าจะชื่อพายุไอแลนด์ไอแลนด์อะไรเนี่ย เป็นชื่อเหมือนชื่อคนเลยนะคะ พายุเนาะเราก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะวันนั้นก็ฝนตกฟ้าร้องเนาะวันนี้นะคะ สามีบอกว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ให้เปิดกล่องนี้นะคะ เขาซื้อให้ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ เพราะว่าเขาจะให้เราไปทานอาหารนอกบ้านกับเขา เป็นคนที่ไม่ชอบไปทานอาหารนอกบ้านมากๆเลยนะคะ ไปทานทีไรนะคะ ต้องกลับมาบ้านตำส้มตำกินทำอาหารไทยกินเองทุกครั้งเพราะเพราะว่าเวลาไปทานอาหารนอกบ้านมันไม่อยู่ท้องมันไม่อิ่มเนาะใครเป็นเหมือนกันมั่งคะมาแชร์ความคิดเห็นด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะอาหารข้างนอกอาหารฝรั่งมันกินแล้วมันท้องร้องมันกินแล้วมัน มันไม่อยู่ท้องเป็นยังไงบอกไม่ถูกนะมันสู้อาหารบ้านเราอาหารที่เราทำกินเองทานเองไม่ได้เนาะเดี๋ยวเรามาแกะของในกล่องกันเลยนะคะ ว่าเป็นอะไรเนาะเขาบอกว่าถ้าเธอแกะกล่องนี้แล้วนะถ้าเกิดถูกใจเธอนะเธอต้องเอ่อไปกินข้าวนอกบ้านกับฉันนะฉันบุ๊กโต๊ะแล้วอ่ะบ่ายสองโมงครึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะเดี๋ยวไม่อยากไปก็ต้องไปเนาะได้ของแล้วเนาะเดี๋ยวดูนะคะว่าถูกใจไหมนะคะ เดี๋ยวแกะด้วยกันเลยจ้าแกะเลยเลยอยากรู้ว่าเป็นอะไรห่อมาดีมากๆเลยค่ะกระดาษอู้ห่อมาอย่างดีค่ะ อันนี้ก็เป็นใบแค่นี้ก็รู้นะคะ ต้องเป็นเครื่องสำอาง รู้ใจภรรยานะคะว่าภรรยารักสวยรักงามนะคะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ การรักสวยรักงามเป็นอะไรที่ไม่ผิดกฎหมายนะคะ คนเราต้องสวยไว้ก่อนใช่ไหมโอ้เขาออเดอร์ไอ้นาเชียโกค่ะนาเชียโกเป็นอะไรที่เข้ากับสีผิวคนเอเชียมากนะคะ ใช้อยู่เนาะแกคงไปเช็คในห้องแต่งตัวเนาะว่าอะไรหมดที่เราอันนี้นะคะ ที่ต้องแนะนำเพื่อนๆใช้ดีมากๆสำหรับคนเอเชียเนาะมันจะเนียนมากเลยนะคะเหงื่อออกก็ไม่ไม่ไหลนะคะ แล้วก็มันจะเนียนนุ่มไปกับผิวหน้าเลยนะคะ อันนี้เป็นนาเชียโกเนาะเบอร์ที่เราใช้นะคะ จะเป็นเบอร์อ่าเอ่อ medium medium fine นะคะเนี่ย medium fine เบอร์นี้เลยนะคะ Medium Fine ค่ะ ใช้ดี ขวดจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เขาจะออกแบบถ้าใครที่ออกผิวเหลืองออกแทนนิดๆนะคะ ถ้าเกิดชอบแบบ ไม่แบบไม่ออกชมพูนะคะ ถ้าเกิดโทนสีเหลืองจะเข้ากับคนเอเชียมากกว่านะคะ เนี่ย อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะทาให้ดู อ๋อ มันไม่ มันไม่มี มันไม่มี เอ่อ เป็นจุกมาให้เนาะ แต่เราเก็บจุกอันเก่าไว้อยู่เนาะ เขาจะเป็นหมุนๆให้แบบนี้นะคะ แต่จุกอันเก่าเราเก็บไว้อยู่ เดี๋ยวเราก็เอามาใส่ในขวดนี้เนาะ มันจะเป็นแบบ หัวปั๊มเขาไม่ได้ให้มาต้องซื้อแยกต่างหากนะคะ อันนี้เป็นอายไลเนอร์นะคะ ของ แม็ก นะคะ ไม่ได้โฆษณาให้ แม็ก นะคะ แต่ว่าใช้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเหลาให้ยากนะคะ มันจะเป็นหมุนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ใช้มาเป็นสิบแปดปีแล้วนะคะ เป็นอายไลเนอร์นะคะ นี่ที่ที่กรีดตาล่างตาบนก็ได้นะ เขียนตาแล้วมันจะนิ่มมากเลยนะคะ อุ้ยถูกใจอย่างนี้ต้องไปกินข้าวนอกบ้านกับสามีแล้ว ต้องจ้างนะ จะกินข้าวนอกบ้านด้วย เพราะว่าไม่อยากไป โอ้ย เมื่อวานเนาะ พูด ข้ามเรื่อง เปลี่ยนเรื่องนะคะ เมื่อวานนะคะ เอม เพื่อน ทำสีผมให้ใหม่นะคะ เนี่ย ว่ารู้สึกว่า จะมีผมขาวขึ้นนะคะ พอผมดำแล้วมัน มันไม่ใช่ มันจะเป็นแบบเห็นสีขาว ก็ไม่เยอะมากมายนะคะ เรา เรารู้สึกว่าเรามีผมขาวอะ ก็เลยแบบโอ้อยากเปลี่ยนสีผมเพราะผมมันดำอะ แล้วอีกอย่างก็เป็นช่างทำผมนะคะ ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนลุคเลยเนาะ มันก็ไม่ใช่ เป็นการตลาดอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ถ้าใครทำร้านทำผมเนาะ เราก็ต้องนั่นแหละเปลี่ยนสีผมบ่อยๆนะคะ แต่ พูดจริงๆนะคะ ตรงๆเลยเนาะ เปลี่ยนสีผมบ่อยมาก เป็นคนที่แบบ เปลี่ยนอยู่นั่นแหละค่ะ เราก็นั่นแหละเนาะ เปลี่ยนลุคเปลี่ยนตัวเองนะคะ จะได้มีลูกค้าเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นช่างเราไม่อยากให้ทรงผมเราเบื่อนะคะ แล้วเจ้านายก็ชอบด้วยเนาะ แล้วมันก็เป็น ไอเดียให้ลูกค้าหลายคนด้วยนะคะ บางคนที่เขาเป็น ผมคล้ายๆเราหรือว่าจากคนผมที่เอเชีย คนผมดำอะไรเงี้ย สามารถเปลี่ยนสีได้ไหม สีอะไรก่อนครั้งแรกเงี้ย แล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็น เอ่อ ถ้าเกิดจะเอาสีบลอนด์เลยทีเดียวมันก็คงจะยากเนาะ เพราะว่าผมเอเชียจะมีแบบออกแดงนิดนึงนะคะ ถ้าเกิด เอ่อ เป็นสีแบบบลอนด์จืด ถ้าเกิดเราไม่ได้แต่งหน้ามันก็จะซีดไปใหญ่นะคะ ถ้าเกิด เอ่อ ก็เลยเอาเป็นแบบสีออกแบบนี้เนาะ ก็ไม่แดงมากนะคะ จะเป็นแบบเขาเรียกไอ้ copper นะ ออกส้มๆแบบ เข้มๆนิดนึงนะคะ มันก็แบบยังเข้ากับผิวคนเอเชียหน่อยนะคะ แต่ว่า พูดก็พูดเราทำลองมาทุกสีเลยนะคะ มันมีความสุขเนาะไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะคะ เพราะว่าเราทำงานร้านทำผมแล้วก็แบบ ได้ทำผมฟรีนะคะ ไม่ต้องเสียค่าอะไรเลย ไม่ต้องเสียค่าสีหรือว่าอะไรเงี้ย เพื่อนเวลาว่างเราก็ทำสีผมให้กันนะคะ วันนี้จะตาหยีๆหน่อยนะคะ เพราะว่าแดดแสงแดด จะส่องตานะคะ นั่นนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชม ไอ้ต้นพริกก่อนนะคะ เพราะว่าเอาไอ้วันนั้นลมแรงมากแล้วเขาล้มนะคะ ก็เลยเอาไอ้เข้าไปไว้ในบ้านปลูกผักเนาะ แล้วก็ผักบุ้งไปถึงในแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมสวนกันต่อเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีร่ำรวยประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวจะพา ก่อนที่จะชมชมสวนก็ขออวยพรให้เพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าทุกคนทำช่องก็ขอให้ ช่องปังๆนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะพาชมสวนน้อยหลังบ้านนะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆวันหยุดเราก็จะทำสวนนี้แหละค่ะ วันนั้นให้สามีตัดหญ้าไปแล้วก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆสวนนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเนาะ มีร่มนะคะ ที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจสำหรับวันหยุดนะคะ วันนั้นสามีตัดหญ้าค่ะก็เลยย้ายกระถางพริกเรานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการปลูกพริกในกระถางก็ดีอย่างหนึ่งเราสามารถโยกย้ายได้นะคะ ตามสะดวกนะคะ ย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะ ตัดหญ้าแล้วนะคะ ก็ดู สวยงามนะคะ ปกติเราจะเอากระถางพริกมาวางตรงที่เป็น รอยเดินนี่นะคะ เป็นปูนเนาะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ฆ่าหญ้านะคะ ถ้าเกิดเราเอากระถาง พริกไปวางตรงหญ้าแล้วหญ้าเขาก็จะตายนะคะ ก็เลย เอาวางตอนเออตรงที่พาร์ทนี่แหละค่ะ ตรงตรงที่คนเดินเนาะ เนี่ยค่ะ สวนก็ไม่ใหญ่มากค่ะ สวนก็เป็น อะไรที่ ร่มรื่นนะคะ อันนี้ก็ต้นปาล์มนะคะ รู้สึกว่าถ้าซื้อนะคะ จะแพงมากเลยนะคะ ต้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ อันนี้เราอยู่บ้านหลังนี้นะคะ เกือบ เจ็ดปีแล้วนะคะ ต้นปาล์มเริ่มโตแล้วนะคะ กล้วยน้ำว้าเราก็ นำเสนอนะคะ เริ่มแตกกอแล้วนะคะ วันนั้นก็ตัดใบเนาะ ตัดใบกล้วยน้ำว้านะคะ ไป ห่อปลาทูนึ่งเนาะทำปลาทูนึ่งเนาะ ไปลองซึ้งนะคะ เนี่ยค่ะ ผักแพรวก็กำลังงามนะคะ เนี่ย ปลูกในกระถางนะคะ กระถางใหญ่หน่อยนะคะ ถ้าเกิดกระถางเล็ก เดี๋ยวเวลาหน้าหนาวดินเขาจะแห้งเร็วแล้วเขาจะตายเนาะ ถ้ากระถางหน่อยใหญ่หน่อยนะคะ เขาก็จะ อมน้ำได้เยอะนะคะ มะเขือเทศรู้สึกว่าจะเริ่มสุกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะน่าค่ะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปตำส้มตำได้นะคะเนี่ย รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในบ้านปลูกผักกันต่อเลยนะคะ บ้านปลูกผักพริกหยวกก็ เริ่มแดงแล้วนะคะ เนี่ยเริ่มแก่แล้วต้องเก็บไปผัด เก็บหลายรอบมาก ปลูกคุ้มมากเลยนะคะ คือว่าปลูกได้กินลูกดกมาก ได้ผลดีมากเลยนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ยิ่งเด็ดยิ่งออกลูกนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเป็นหน้าหนาวแล้วเนาะ อีกประมาณเดือนสองเดือนนี่นะคะ ต้องแบบ อีกประมาณเดือนหน้าเต็มที่ก็ต้องย้ายเข้าบ้านนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นเขาก็จะ ตายเนาะ จะจะเก็บต้นไว้ปีหน้าอีกเนาะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย ถ้าเราปลูกอ ของปีนี้ต้นจะไม่อวบขนาดนี้เห็นไหมคะ ลำต้นของเขาจะใหญ่นะคะ เนี่ย แต่ว่าเก็บไว้หน้าหนาวก็ไม่ต้องไปรดน้ำมากนะ ดูพริกนี้สิ สีเขียวสวยงามนะคะเนี่ย ปลูกแค่สองต้นสุดยอดเลยค่ะ เก็บแบบ ทำพริกแกงเขียวหวานวันนั้นนะคะ แค่สองต้นเก็บได้ประมาณเกือบห้าร้อยกรัมนะคะ เกือบครึ่งกิโลเนาะ พริกขี้หนูสวนนี่เป็นอะไรที่ได้ผลช้า ฮะดอกเยอะนะคะเนี่ย ดอกเยอะมาก ลูกกำลัง ออกติดเต็มนะคะ แต่ว่าเขาจะช้ามาก ดอกเล็ก ลูกเล็กอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยหน้าหนาวก็มาดอกเขาก็คงจะร่วงนะคะ ก็ปลูกไปอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าคนเอ่อรักการปลูกเนาะ นู่นค่ะ อันนั้นก็พริกขี้หนูสวนผสมนะคะนู่น ติด ปลูกปีที่แล้วเพิ่งมาติดปีนี้นะคะ เก็บต้นไว้เนาะ เป็นอะไรที่ให้ผลผลิตช้านะคะ โหระพานะคะ พยายามจะเก็บไว้นะคะเนี่ย เดี๋ยวจะลองดูหน้าหนาวจะเอาเข้าบ้านว่าเขาจะรอดไหมเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ